มัน
โซนไปแล้วนะครับ
เหมือนเราเพิ่ง
ผู้มีเกียรติ
เจอกัน
นะครับ
เลยอะ
ห้างสรรพสินค้า CentralPinklao นะครับวันนี้ผมฟิววงดีนะครับขออนุญาตต้อนรับนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
อะไรนะคะ เจอกันได้ค่ะ พี่ก้าวพูดดัง
ได้ครับ
ครับรวมถึงโซนสกู๊ปที่ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ๆ 5 4 3 2 สวัสดีค่
สวัสดี
เดี๋ยวในช่ว
ะ
ครับ
งนี้เนี่ยเชิญชวนครับที่ช็อปครบ 2,000 บาทครับคุณจะมีใบเสร็จ
เป็นไงบ้างคะวันนี้แบบเปิด ด้วย
วันนี้ก็มา
นะครับเป็นใบเสร็จแล้วให้เรียบร้อยด้วย และเดี๋ยวท่านไหนที่มีบัตรนะครับ
เรามาในนามอะไร
วันนี้มาในนามของแบรนด์
ตรงนี้เนี่ยเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับเมื่อผมจะได้อ่านบัตรเป็นรายชื่อใครขึ้นมา
อากิมีครับ เป็นแบรนด์เครื่องนอนแล้วก็ มา เป็นกำลังใจให้กับห้างสรรพสินค้าปิ่นเกล้าโฉมใหม่
ให้แสดงหลักฐานให้กับทีมงานนะครับแล้วเดี๋ยวจะได้เข้าไปประจำอยู่ในแต่ละโซนนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มที่โซนแรกกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะจับ lucky brand
คือแบบ เราเดินมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ คือก้าวเป็นเด็กเพชรบุรีใช่ไหมครับแล้วก็ เวลาที่เรา จะขึ้นมาเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
15 10 คนนะครับที่จะไปอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
เราก็ มาจาก
โซนแรกก่อนเลยนะครับโซนที่หนึ่งครับ
นั่งรถตู้มาที่สายใต้ใกล้ๆนี้เลยอ่ะแล้วก็มาเดินห้างอะไรเงี้ยที่นี่
โซนบิวตี้เดี๋ยวเราจะได้มาลุ้นกันนะครับว่าโซนท่านไหนจะ
ก็โหวันนี้ เปลี่ยนโฉมใหม่
ที่ชั้นหนึ่งซึ่งแต่ละโซน
ปรับโฉมใหม่แล้วก็ทำให้เราแบบช็อปง่ายขึ้นช็อปเพลินขึ้น
อ่าฮะ
ซีฟู้ดเอง
และมีอาหารให้กินโหเยอะมากมีของกินอร่อยๆเยอะมาก
ตั้งแต่เปิดมาห้างเปิดมาเราได้แบบมีโอกาสได้เดินชมหรือยัง
โหถ้าโฉมใหม่วันนี้วันแรกครับวันแรกเลยที่ได้มาสวยมากบรรยากาศดีมากน่าเดินมาก คิดว่าใครที่ได้มาก็น่าจะมีความสุขแล้วได้ครบทุกอย่างทั้งของกินทั้งได้ช็อปทั้งมีธนาคารครบอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะครบมากที่นี่ครับ
เอามาในนามของเครื่องนอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับในนามของเครื่องนอนอากิมีครับ
แบรนด์ของเรามีอะไรดี
คือก้าวคิดว่าการนอนอ่ะมันสำคัญมาก เราทำงานอย่างเงี้ย8 ชั่วโมงอ่ะ1 ใน 3เลยนะของชีวิตเราในแต่ละวันอ่ะที่เราต้องนอนเพราะฉะนั้นก้าวเลยให้ความสำคัญกับการนอนมากๆแล้วก็อีกอย่างคือก้าวเป็นโรคภูมิแพ้ง่ายขึ้นง่ายมากภูมิแพ้จากไรฝุ่นจากฝุ่นต่างๆอย่างเงี้ยครับ การนอนอ่ะ มันต้องโดนตัวเราอ่ะ
อ่าใช่
เพราะฉะนั้น ก็เลยเลือกแบรนด์ที่ เน้นเกี่ยวกับ การแพ้ป้องกันการแพ้วันภูมิแพ้ก็เป็นแบรนด์นี้ที่เขามีเส้นใยที่ทออย่างละเอียดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำให้เราแบบมั่นใจในการนอนแล้วก็นอนอย่างสบายใจเพราะว่าเราไม่แพ้
อ่าฮะ เรามีทริคยังไงอะด้วยความที่เราเป็นโรคภูมิแพ้มันแบบมันจะค่อนข้างละเอียดอ่อนในเรื่องของแบบการนอนด้วยนะ
ใช่ อย่างแรกเลยคือเราต้องปรึกษาหมอ ถามหมอว่าแบบเราแพ้อะไรบ้างแล้วก็เหมือนเราก็จะระวังตัวในการใช้ชีวิตมากขึ้นอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นแบบฝุ่นอย่างเงี้ย ยิ่ง PM 2.5ก่อนหน้านี้คือก้าวแบบ สิวเห่อขึ้นข้างแก้มเต็มไปหมดเลยครับ แล้วเราก็ต้องแบบไปรักษาซึ่งมันแบบแย่มากเรื่องฝุ่นตอนนี้คือแบบ
เออ
โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือฝุ่นมันแย่จริง
จะเรียกว่าแบรนด์นี้ก็คือแบบว่าเหมือนเขาเตรียมมาแล้วสำหรับแบบคนเป็นภูมิแพ้เนาะ
ๆใช่ครับ แบรนด์อากิมิก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้การแพ้ของเราน้อยลดน้อยลงครับ แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายรุ่น ก็สามารถเข้าไปช็อปกันได้ครับที่นี่ก็มีช็อป
เออ อ่ะความแพ้มาแล้วมันก็ต้องโยงเข้าถึงว่าตอนเนี้ยฝุ่น PM 2.5มันค่อนข้างที่จะแบบหนาแน่นเนาะแล้วเรามีวิธีการดูแลตัวเองยังไง
เรื่องฝุ่นนะตอนนี้คือ มันแย่มากมันแย่มากๆแล้วก็เหมือนเราไม่อยากจะออกไปข้างนอกด้วยซ้ำอะครับก็ อย่างแรกเลยคือแมสต้องกลับมาแมส PM 2.5 แล้วก็ต้องเป็นแมสที่มีคุณภาพ แล้วก็อยากให้เวลาออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย เช็คอากาศนิดนึงให้ทุกคนเช็คอากาศแล้วก็ดูว่าตรงนี้ของเราอากาศเป็นยังไงใส่แมสถ้าทางให้ดีก็ใส่แมสหรือว่าหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่อยู่ข้างนอกอาคารที่จะต้องโดนฝุ่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ อาจจะหลีกเลี่ยงไปก่อน แล้วก็ที่สำคัญก็ ใครที่แก้ปัญหาเรื่องฝุ่นได้ ช่วยเร่งแก้ปัญหาเรื่องนี้ด่วนเลยนะครับ
เออเพราะ
มันเป็นปัญหาที่
ไม่ไหวแล้วเนาะ
จริงๆอากาศอ่ะเป็นสิ่งที่มันจะต้องดีอ่ะเพราะว่า อากาศมันต้องสะอาดเพราะว่าคนเรามันต้องใช้อากาศอ่ะเพราะฉะนั้น ต้องแก้ไขจริงๆเรื่องแรกคือเรื่องฝุ่นนี่สำคัญมากครับ
อ่ะค่ะให้พี่ก้าวฝากงานวันนี้หน่อย
ครับ
แบบเชิญชวนให้แฟนๆแบบมาเที่ยวงานเที่ยวเซ็นทรัล
ครับก็อยากจะ ชวนทุกๆคนนะครับมาเที่ยว มาช็อปกันที่ห้างสรรพสินค้า CentralPinklao โฉมใหม่นะครับเขาปรับโฉมใหม่ให้ช็อปสบายแล้วก็ ให้สนุกสนานไปกับทุกๆร้านมีทั้งช็อปทั้งกินทั้งเล่นทั้งเที่ยวก็อยากให้มา ห้างสรรพสินค้า CentralPinklao กันเยอะๆนะครับปรับโฉมใหม่ เลิศมากครับ
และใช่ค่ะเมื่อวาน มีงานเปิดตัวซีรีส์
ครับ
ใช่ไหมของเราเป็นไงบ้างบรรยากาศเมื่อวาน
ใช่ เมื่อวานก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่ก้าวรู้สึกว่าอยากให้คนรอดูมากๆคือเรื่องมรดกมืดอย่างแรกเลยคือพระเอกเป็นพี่เคนภูมิภูมิ
เออ
ซึ่งมาร่วมงานกับช่อง7เป็นครั้งแรกก็เป็นอะไรใหม่ๆแล้วอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือก้าวคิดว่า มรดกมืดอ่ะเป็นเรื่องใหม่ที่ ช่อง7ไม่เคยมีมาก่อนเป็นแนวใหม่ๆ ใครที่ชอบแนวสืบสวนสอบสวนแนวฆาตกรรมแนว thriller horror อย่างเงี้ย น่าจะชอบกันเพราะว่าเป็นแบบ mood ใหม่ๆ mood แบบทึมๆมืดๆแล้วก็ ไปดูกันว่าใครจะได้รับมรดกนี้ไปแล้วก็ ใครจะเป็น บอกไม่ได้จริงๆมัน spoil ไม่ได้เพราะว่า
เฮ้ย spoil เหรอคุณ spoil เหรอ
ทุกๆ detail ทุกๆอย่าง
เออ
มีความหมายหมด แล้วก็บอกเลยว่า peak แน่นอนมีหักมุมแน่นอน
และใช่เมื่อวานมีโชว์บนเวทีด้วยนี่ได้ร้องเพลงกับพี่โรสศิรินทิพย์
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เพลงของเพลงเป็นเพลงประกอบละครซีรีส์เรื่องมรดกมืดครับแล้วก็ กับพี่โรสศิรินทิพย์ซึ่ง พี่โรสคือร้องเพลงดีมากแล้วก็เสียงเขาสูงมาก
เออ
แล้วเราต้องไปร้องคีย์พี่โรส
เออ
โหดมาก แต่พี่โรสคือแบบสอนก้าวบอกก้าวแล้วก็ให้เทคนิคก้าวในการร้องอะไรก็เลย มั่นใจมากขึ้นที่จะร้องกับพี่โรสแล้วก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสร้องเพลงกับพี่โรสครับ
แล้วการกลับไปร่วมงานกับช่อง7คือเราเหมือนการกลับไปแบบกลับบ้านเก่าเหมือนกันเป็นไงบ้างคะความรู้สึกที่แบบได้กลับไปร่วมงานกับช่องอีกครั้ง
ก็ ก้าวเข้าวงการด้วยรายการ The Next Boy Band Thailand นะครับ เป็นรายการประกวดหาบอยแบนด์ซึ่งก็ on air ทางช่อง 7 แล้วก็หลังจากนี้ผ่านไปอีกประมาณตอนนี้ก็คือประมาณเกือบ 10 ปี ที่เราได้กลับมาที่ช่อง 7 อีกครั้งครับ ก็ดีใจแล้วก็แฟนๆช่อง 7 คืออบอุ่นมาก ในทุกๆแพลตฟอร์มอะครับ ก็จะมีคนแบบว่า ยินดีต้อนรับ Kaownah นะมาเล่นช่อง 7 อะไรเงี้ยรู้สึกอบอุ่นอบอุ่นมากๆ แล้วก็โดยเฉพาะผู้จัดด้วยทีมแบบ ทีม production พี่ๆนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนก็แบบ เอ็นดูเรามาก แล้วก็คอยแบบ entertain เราเพราะ เราเหมือนแบบ ก็ introvert นิดนึง ก็เลยพี่ๆก็เลย entertain เราเยอะหน่อยนะครับสนุกดี
เห็นว่าแบบพออยู่ในกองเราก็เหมือนแบบ feel น้องในกองอะไรเงี้ยมีแบบพี่ๆคอยให้กำลังใจหรือว่าคอยแบบคอยเล่นคอย entertain เรายังไงบ้าง
ใช่คือเก้าก็เหมือนเป็นเด็กๆน้อยอยู่ในกองเนี้ยก็พี่ๆก็ คือคนที่เก้าชอบฟังเขามากที่สุดคือพี่เติร์กพี่เติร์กจะมีความแบบตลกธรรมชาติมาก แล้วก็ทุกอย่างคือเขา ตลกมาด้วย inner ของเขาเลยโดยที่แบบไม่รู้ว่าตลกได้ยังไง ก็ชอบคุยกับพี่เติร์ก พี่เคนอย่างเงี้ยพี่เคนก็ ชอบเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟัง แล้วก็ชอบเอาขนมมาให้กินเคนฟูปังเงี้ย ก็อร่อยขนมไข่สุดยอดมาก ทุกคน happy ครับมีความสุขมาก
งานซีรีส์แบบว่า ในปีนี้จะได้ดูแล้วให้ก้าวหน้าฝากแบบเชิญชวนแฟนๆหน่อยทั้งแฟนคลับเราแฟนคลับพี่ๆทุกคนในกองอะไรเงี้ยให้แบบรอติดตามหน่อยค่ะ
ก็ปีนี้นะครับเก้าก็มีผลงานให้ทุกคนได้ติดตามกันหลายเรื่องมาก ซึ่งก็ถ่ายทำจบแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็มีเรื่องมรดกมืดนะครับ ทางช่อง 7 HD นะครับ แล้วก็มีเรื่อง Trouble Maker ด้วยที่เป็นซีรีส์วายเล่นคู่กับพี่แม็กซ์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมี มหกรรมมนุษย์นะครับ ทางช่อง Mono 29 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีภาพยนตร์ที่กำกับโดยป้าต้อมมารถนะครับ เรื่องเตี่ยนะครับ ก็ปีนี้มีผลงานให้ทุกคนได้ดูกันทั้งปียาวๆเลยนะครับไงก็ฝากติดตามเก้าในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ ครับ
จ้าขอพัก